เขาคือ
พี่แอดมิ
ฮัลโหลครับ
ฉลามน้อยเกเรครับ
นครับผมเป็นอะไรครับอ่ะ
ฉลามน้อยเกเรทำอะไรมาครับ
ผมทำอะไรล่ะครับพี่สาว
ต้องมาพี่สาวครับเราไปทำอะไรมาครับฉลามน้อยเกเรเมื่อกี้
ผมไม่ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเป็นเด็กน่ารักครับเก็บ
เราโดนคูณสองนะครับ
ผมทำอะไรอะครับ
เมื่อกี้เราไปบุกโรงเรียนไหนมาเอารถเข้าไปทำไมครับแล้วทำไมถึงไป toxic ครับ
มัน toxic คำไหนอะครับพี่
ห้องกระทำความผิดเลยครับถามอีกว่า toxic ครับ
ใช่หรอ เดี๋ยวเราผมดูแป๊บนะเฮียกูโดนอะไรอยู่เนี่ย ครับแอดครับผมทำอะไรผิดเหรอครับแอด ขับรถเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
กระทำอะไรผิดมาครับ ขับรถครับแล้วเราใช้คำพูด toxic ทำไมเราไปด่าเขาแบบนั้นล่ะครับเราไปบูลลี่เขาได้ไงเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะเขาแค่ใส่หน้ากากนะครับ
<laughs>
ยังจะหัวเราะยังจะหัวเราะ
เฮ้ย ผมผิดไปแล้วครับแอดมินรู้ได้ไงครับนี่
เก็บปลอมนิดนึงครับไม่รู้ได้ไงครับก็ในวิดีโอมีF5
อ๋อเตะ
เราใช้เช็คชื่อนะครับเขาส่งมาก็เห็นนะครับ
อ๋อ อ๋อสัตว์ประหลาดเหรอไม่เขาแต่งตัวเป็นสัตว์ประหลาดนะครับท่านผู้เฒ่าเต่านะผมก็เลยแซว
โอ้โห ถึงว่า อืม ใช่ครับแซวนิดหน่อยนะ
ไม่เรียกว่าเซลนะ
เอาอ๋อ
เสียงไอ้หมอนี่หรือเปล่ามันไม่น่าจะเป็นผมนะที่โดนนะ น่าจะเป็นไอ้นี่มากกว่านะแอดครับผิดคนหรือเปล่า
จริงๆต้องโดนทั้งคู่นะครับผิดหรือเปล่าเขาไม่ก็โดนสองคนนะถ้าโดนคู่นะเราเข้าโรงเรียนทั้งสองคนเลยน่ะ
อ๋อคือต้องจอดรถข้างหน้าแล้วเดินเข้าไปใช่ไหมครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเราไปด้วยกันใช่ไหม
ใช่ครับแอดใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับ
ข้าพเจ้าผิดไปแล้วค่ะท่านพี่
ผม อ่า
อ่าเท่าเทียมแล้วนะคะเพราะเราไปกันสองคนเพราะเมื่อกี้แอดเช็คแล้วเราตอบว่าเราไปนะ
ไปครับมันไปครับมันไปมันเป็นคนพาผมไปครับแอดมินครับคนสวยครับ
โอเคครับอ่ะ ลงไปกวาดเลยครับลงไปกวาดเลยครับ
พูด อ่ะพูดไม่สวยนะเราเนี่ย
แอดมินคนสวยครับมัน
ตรงนี้เขาไม่ให้ควักอาวุธนะควักมาก็ใช้ไม่ได้
มีวิธีไหนที่ได้ออกไปไวกว่านี้ไหมครับพี่คนสวย
ใช่ครับพี่
มีครับมีครับก็คือกวาดให้เสร็จครับ
ที่ ที่ไหนครับ ขวาด
อะ หมดนี่เลยเหรอ
มันมี
ครับ 60ชิ้นเองครับเบาๆคูณสองนะโอ้ยเดี๋ยวนะมันมีคนหนึ่งที่โดนตักเตือนไม่ใช่หรอ
ขวาด ฮะฮะ กี่ชิ้นนะครับ
ขอเช็คใหม่แป๊บ
ใครโดนนะครับแอด กูปะเนี่ยเฮีย
ขอดูชื่อแป๊บ
กูปะเนี่ย โดนใบปะเนี่ย
ไปกวาดก่อนไปกวาดก่อนครับเออเดี๋ยวแอดขอแจ้งอย่าออกจากบริเวณนี้นะครับไม่งั้นมันจะคูณ10เรื่อยๆนะ
ตอนนี้ผม 69 นาทีอะครับแอดมันนานจังเลยอะ
โอ้โห
เราวิ่งไปไหนมาครับ
ผมไม่รู้ว่าที่นี่มันคืออะไรนะครับผมก็เลยวิ่งออกไปถามคน
นี่คือบ่อสระฉลามเกเรครับลงไปกวาดครับ
อ๋อรี รีได้ไหมครับฉลามขอรีสัก60เหมือนเดิมได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับเราวิ่งไปเองครับ
เอาผมไม่รู้นี่คนสวยแหมพี่คนสวย
ขอบคุณครับ
โหพี่
เอ้ยใจร้ายยังเลยอ่ะพี่
ที่ชมแต่ยังไงก็ไม่ปลดครับ
ผมก็ไม่ได้ทำผิดอะไรซ้ำซากขนาดนั้นนะ
แต่ขออนุญาตเก็บรถให้ก่อน อะไรคือซ้ำซาก
ไม่ผมก็ไม่ได้ทำผิดไอ้ไม่มันโดนตักเตือนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะพูดถึงัอ่ะ
ผมต้องรีบกลับไปเรียนพี่ ใช่คร บ
เราโดนตักเตือนด้วยเหรอ
ไม่พูดถึงถ้าผมโดนตักเตือนผมก็จะเข้าใจแล้วนะ
ถึงพี่ตักเตือนพวกผมอ่ะ
อ๋อเก็บไปเก็บลงไปเก็บครับเดี๋ยวเวลาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเก็บช้าก็ไม่ได้ไปเล่นนะ
อืม เนี่ยพี่ชั ยพวกผมยังหมูยังหมาเลยนะพี่ไม่โดนอะไรเลยเหรอดิ ไอ้